เวลาเราเจอพระเครื่องใหม่ๆเข้ามาเนี่ยครับถ้าเราอยากจะรู้ว่าพระองค์นั้นแท้หรือไม่แท้บางครั้งเรามองด้วยตาเปล่าอาจจะมองไม่เห็นนะ ต้องใช้กล้องส่องพระช่วยดู อย่างน้อยอาจจะทำให้เราเห็นเนื้อของพระหรือตำหนิของพระเครื่องได้อย่างชัดเจน การเมืองก็เหมือนกันครับ การเมืองถ้าเรามองด้วยตาเปล่าอาจจะมองไม่เห็นต้องลงพื้นที่สัมผัสถึงจะเข้าใจทุกพื้นที่มีปัญหาทั้งหมดแล้วครับอยู่ที่ว่าใครจะให้ความสนใจแล้วเข้าไปแก้ไขปัญหาให้มันอย่างจริงจังบ้างครับ สวัสดีครับผมรัฐครับนายวิรัตคงทิพย์อดีตประธานชุมชนวัดสลาวายางปัจจุบันอาชีพค้าขายแล้วก็ มีความสนใจในพระเครื่องด้วยครับ พระจะแท้หรือไม่แท้เรามีวิธีดูส่วนคนนี่สิแท้หรือไม่แท้คงต้องดูกันที่การทำงาน การทำงาน กับมืออาชีพอย่างทีมนครสงขลาก้าวหน้าก็เหมือนการที่ผมได้เจอพระแท้ทีมนครสงขลาก้าวหน้าก็คือพระแท้ที่ผมตามหามาจนเจอแล้วผมพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานเพื่อส่วนรวมอย่างมืออาชีพกับทีมนครสงขลาก้าวหน้าครับเป็นกำลังใจให้ผม วิรัตคงทิพย์กับทีมนครสงขลาก้าวหน้าด้วยครับ